เอา นี่ <coughs> มื้อนี้ วันที่สิบ สิบตุลาปีหกสามครับ เปิดตลาด มื้อที่สองของตลาด อ่าเบิ่งเบิ่งตลาดนัด งัวควายหนองแวงครับผม เด้อ งัวควายหนองแวงเด้อ นี่ <laughs> นี่ครับมาเบิ่งงัวด้วยครับ อืม
เหงากับตัวนั้น บ่ใหญ่กว่าดอก
ขวา เงี้ยก็เงี้ยก็เงี้ยก็บ่จุงจักอะไรทั้งว่าเงี้ยก็บ่มี เออ
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่เสีย
แม่นเบิ่งแต่ขารู้จักว่ามันบ่จ้อนคือตัวนั้นดอก
ตัวนั้น
แนวกัน
มันยาวเสือ
ทั้งยาวทั้งหนากว่า
โอ้ยบ่หนาเท่าตัวนั้นดอกเว้ย
แม่นบ่เอามาจุงใส่กันหมดด้วยวะเออถึงสิเรียนเลย เออ
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
เพิ่นขายเท่าไหร่บ่เนี่ย
ซื้อมาสิบเจ็ดห้าร้อยไง
เท่าไหร่ก็
ซื้อสิบเจ็ดห้าร้อย ซื้อเพิ่นบอกไปเลี้ยงแกงไป
อ๋อ เจ็ดร้อย นี่นะครับนี่เลยบรรยากาศ มันใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ตัวแม่มันใหญ่
นี่ นี่ครับ บรรยากาศ